ส่วนนี้เราจะให้พูดถึงข้อมูลป้อนกลับที่จำเป็นสำหรับการประเมิน เนื่องจากถ้าให้ข้อมูลป้อนกลับที่ไม่เหมาะสมกับผู้เรียน ก็จะทำให้ผู้เรียนท้อแท้หรือปฏิเสธการพัฒนาตนเองได้ ดังนั้นเราจึงควรให้ความสำคัญกับวิธีการให้ข้อมูลป้อนกลับ ผู้เรียนสามารถอธิบายหลักการเรื่องข้อมูลป้อนกลับ ข้อมูลป้อนกลับใช้สำหรับการปิดช่องว่างระหว่างเป้าหมาย และความเข้าใจของผู้เรียน เพื่อทำให้ถูกหรือดีขึ้น ข้อมูลป้อนกลับจะได้จากอาจารย์ เพื่อน หรือตัวผู้เรียนเอง ปัญหาที่พบในเรื่องของการให้ข้อมูลป้อนกลับคือ ผู้สอนให้ข้อมูลที่น้อยเกินไป จนทำให้ผู้เรียนไม่สามารถดำเนินการต่อได้ หรือให้ข้อมูลป้อนกลับ ผู้เรียนช้าเกินไป เพราะตรวจการบ้านไม่ทัน หรือผู้เรียนไม่ได้ให้ความสนใจกับข้อมูล เนื่องจากงานหรือข้อสอบนั้นถูกตรวจไปแล้ว ส่วนการให้ข้อมูลป้อนกลับทางลบ ถ้ามีมากและเจาะจงเกินไป อาจจะทำให้ผู้เรียนเสียกำลังใจ ขณะที่การให้ข้อมูลป้อนกลับทางบวกคลุมเครือ ก็จะทำให้ผู้เรียนไม่เข้าใจว่าจะพัฒนาอะไรต่อ วัตถุประสงค์ของการให้ feedback หรือการปรับปรุงสถานการณ์ หรือประสิทธิภาพของบุคคลให้ดีขึ้นทำให้ผู้เรียนได้ทราบช่องว่างระหว่างระดับความสามารถที่มีอยู่กับระดับที่ต้องการ ซึ่งข้อมูลป้อนกลับที่มีประสิทธิภาพมี 3 ลักษณะ อันได้แก่ 1. การให้ข้อมูลกระตุ้นการเรียนรู้ Feed Up 2. การให้ข้อมูลป้อนกลับ Feedback 3. การให้ข้อมูลเพื่อการเรียนรู้ต่อยอด Feed Forward โดยการให้ข้อมูลป้อนกลับของครูสามารถดำเนินการได้ 4 รูปแบบได้แก่ 1. ระดับงาน Task 2. ระดับกระบวนการ Process 3. การกำกับติดตามตนเอง Self Regulation 4. ระดับการประเมินตนเอง Self Personal Evaluation ข้อมูลป้อนกลับที่มีประสิทธิภาพ Feed Up Where am I going ให้แน่ใจว่าผู้เรียนเข้าใจเป้าหมายของงานที่มอบหมาย ซึ่งรวมถึงว่าจะประเมินผู้เรียนอย่างไร เพื่อกระตุ้นและสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ โดยแจ้งจุดประสงค์ การเรียนและการประเมินที่ชัดเจน ขั้นที่ 2 คือ feedback how am I going กิจกรรมอะไรที่ทำให้บรรลุผลของการเป้าหมาย ผู้สอนสามารถให้ข้อมูลสารสนเทศแก่ผู้เรียนเกี่ยวกับความสำเร็จ และสิ่งที่จำเป็นที่ใช้ในการพัฒนาปรับปรุง และ feed forward where to next คือกิจกรรมอะไรต่อไปที่จะทำให้ผลการเรียนดีขึ้น โดยผู้สอนจะเป็นผู้ให้คำแนะนำชี้แนะแนวทางบนพื้นฐานของข้อมูลเชิงประจักษ์เพื่อกระตุ้นความก้าวหน้าในการเรียน การให้ข้อมูลป้อนกลับระดับงาน ว่าผลงานที่ปฏิบัติดีหรือไม่ ถูกต้องหรือไม่ เช่น การแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ถูกหรือผิด การตอบคำถามว่าถูกหรือผิด ช่วยแก้ความเข้าใจผิดของผู้เรียน แต่ไม่ได้สร้างยุทธวิธีในการค้นหาข้อผิดพลาด ข้อมูลป้อนกลับระดับกระบวนการ ช่วยผู้เรียนให้ใช้ยุทธวิธีในการค้นหาข้อผิดพลาด เช่น ผู้เรียนค้นหาว่าการเขียนไวยากรณ์ภาษาอังกฤษที่ผิดเกิดจากอะไร ผู้สอนควรชี้แนวทางที่ช่วยผู้เรียน และเตรียมทิศทางในการค้นหา ให้ผู้เรียนสร้างความหมายจากการสะท้อนการเรียนรู้ของตนเอง ว่ากระบวนการที่ใช้ในการปฏิบัติงานมีข้อบกพร่องอย่างไร จะแก้ข้อบกพร่องของกระบวนการอย่างไร มีทางเลือกในการปฏิบัติงานด้วยวิธีอื่นหรือไม่ เช่น ผู้เรียนลองตรวจสอบดูว่าการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ยังมีข้อบกพร่องตรงไหน หรือการแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้ถูกแล้ว แต่มีวิธีการแก้โจทย์ปัญหาวิธีการอื่นหรือไม่ ตัวอย่างข้อมูลป้อนกลับระดับกระบวนการ ผู้สอน อาจจะสำรวจว่าผู้เรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการอย่างไร เช่น อะไรเป็นสิ่งที่ ผู้เรียนทำผิด แล้วทำไมถึงผิด อะไรเป็นยุทธวิธีที่ผู้เรียนใช้แก้ไขในสิ่งที่ผิด การสังเกตว่าผู้เรียนอธิบายคำตอบที่ถูก ก็ทำให้ผู้สอนเข้าใจวิธีคิดของผู้เรียน ดังนั้นผู้สอนจะต้องวิเคราะห์กระบวนการคิดของผู้เรียน เพื่อแน่ใจว่าผู้เรียนทราบจุดบกพร่อง ข้อมูลป้อนกลับระดับกำกับตนเอง self regulation ผู้เรียนสามารถประเมินตนเอง บริหารจัดการตนเอง ด้วยการตรวจกระบวนการผ่านการวางแผนแก้ในสิ่งที่ผิด และใช้ยุทธวิธีในการหาข้อผิดพลาด ผู้สอนอำนวยการสะท้อนความคิดให้กับผู้เรียน และผู้เรียนประเมินตนเอง ผู้สอนต้องสร้างความชัดเจนในเรื่องเป้าหมายที่ดี ส่งเสริมให้ผู้เรียนพูดคุยเกี่ยวกับข้อผิดพลาด และให้คุณภาพข้อมูลตอบกลับที่ดีทำให้ผู้เรียนสามารถแก้ไขตนเองได้ ท้ายสุดต้องส่งเสริมความเชื่อมั่นแก่ผู้เรียน ข้อมูลป้อนกลับระดับการประเมินตนเอง สามารถตรวจสอบว่าผลงานของตนเองเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับเกณฑ์ มีคุณภาพระดับใด ถ้าครูให้โอกาสปรับปรุงผลงานอีกครั้ง นักเรียนจะปรับปรุงหรือไม่ ถ้าปรับปรุงจะปรับปรุงอย่างไร ควรระวังในกรณีที่ผู้เรียนมักรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในผลงานของตนเอง เมื่อนำไปเทียบกับเกณฑ์ ตัวอย่างของข้อมูลป้อนกลับ ระดับกำกับติดตามตนเอง ได้แก่ผู้เรียนติดตามตรวจสอบ งานของเขาอย่างไร ผู้เรียนมีวิธีการตรวจสอบงานด้วยตนเองได้อย่างไร ผู้เรียนสะท้อนการเรียนรู้ของตนเองได้อย่างไร เช่น อาจจะให้ผู้เรียนสะท้อนการเรียนรู้ของตนเอง โดยการให้เขียนไดอารี่หลังจบกิจกรรม ข้อเสนอแนะ การใช้ข้อมูลป้อนกลับมีดังนี้ ผู้สอนควรพัฒนาการให้ข้อมูลป้อนกลับ โดยจะต้องสื่อสารเป้าหมายให้ชัดเจน สร้างกิจกรรมที่เน้นหลักฐานการเรียนรู้สำหรับกระบวนการของงาน และข้อมูลป้อนกลับจากการควบคุมของผู้เรียนเอง อีกทางหนึ่ง ผู้สอนควรพัฒนาข้อมูลป้อนกลับร่วมกับเพื่อนร่วมงาน การให้ข้อมูลป้อนกลับ ที่มีประสิทธิภาพต้องแน่ใจว่าผู้เรียนเข้าใจเป้าหมาย กิจกรรมที่ทำให้บรรลุเป้าหมาย กิจกรรมในอนาคตที่ทำให้ผลการเรียนดีขึ้น ในขณะที่ข้อมูลป้อนกลับดับกระบวนการ และกำกับติดตามเป็นวิธีทำให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาหาข้อผิดพลาดของตนเองได้ และสามารถแก้ไขในสิ่งที่ผิดได้